กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา การขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มอาชีพอัญมณีและเครื่องประดับ ตอบสนองนโยบายและมาตรการของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกำลังคนอาชีวศึกษาให้มีทักษะวิชาชีพ ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ การพัฒนากำลังคนให้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และมีสมรรถนะสูง สอดรับการจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคีคุณภาพสูง คณะอนุกรรมการ ร่วมกับภาครัฐและเอกชน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา อ.กรอ อศ กลุ่มอาชีพอัญมณีและเครื่องประดับ ได้รับเกียรติจากนายพรสิทธิ์ ศรีอรทัยกุล ประธานที่ปรึกษากลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เป็นประธานอนุกรรมการ อ.กรอ อศ และนายคมสิทธิ์ มีสัจจานนทนกุล ผู้อำนวยการ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง อนุกรรมการ และเลขานุการ การดำเนินงานตามนโยบาย ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน องค์กร สมาคม สถานประกอบการ และครูภูมิปัญญา ทั้งภาครัฐและเอกชนชั้นนำ ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะในการขับเคลื่อน และสถานศึกษาเครือข่าย ที่ให้ความร่วมมือในการร่วมกันพัฒนา การจัดการอาชีวศึกษา การพัฒนาหลักสูตร และร่วมกันจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษา จำนวน ห้า แห่ง ได้แก่ หนึ่ง กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง สอง วิทยาลัยเทคนิคสุรนารี สาม วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี สี่ วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี และ ห้า วิทยาลัยศิลปหัตถกรรม นครศรีธรรมราช ส่งผลให้การดำเนินงานที่ผ่านมา บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การขยายเครือข่ายความร่วมมือกับสถานประกอบการ ภายใต้ อ.กรอ อศ จำนวน สิบสอง แห่ง ได้แก่ หนึ่ง สมาคมช่างทองไทย สอง วิทยาลัยชุมชนน่าน สาม บริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัด สี่ บริษัท เอ็ม ที เอส โกแม่ทองสุข สองสี่เก้าแปด จำกัด ห้า บริษัทโกลด์สแตนดาร์ดแบงคอก จำกัด หก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตาก เจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง แปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง เก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง สิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง สิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง สิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง สอง การยกระดับและพัฒนาทักษะผู้เรียนที่เป็นสมรรถนะอาชีพ วันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาความรู้ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ผู้เข้ารับการอบรม นักเรียนนักศึกษาจำนวน สี่สิบแปด คน วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อบรมการออกแบบและผลิตผลงานเคลือบเทคนิคครัวซอนเน่ ผู้เข้ารับการอบรม นักเรียนนักศึกษาจำนวน สามสิบห้า คน สาม การพัฒนาครู บุคลากรอาชีวศึกษา และครูในสถานประกอบการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะความรู้ เครื่องเงินเมืองน่าน การทำขันสลุง ผู้เข้ารับการอบรม ครู และบุคลากรอาชีวศึกษา จำนวน ยี่สิบแปด คน สี่ การพัฒนาครูฝึกอาชีพในสถานประกอบการ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อบรมเชิงปฏิบัติการ ครูฝึกวิชาชีพในสถานประกอบการ หลักสูตร สามสิบ ชั่วโมง ครูฝึกในสถานประกอบการ จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน รวม สิบสอง บริษัท ห้า การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบวิชาชีพระยะสั้น ให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับวิชาชีพ ขุดเป็น ดูเป็น ออกแบบเป็น ทำเป็น ขายเป็น วิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรงานประดับอัญมณี แบบหนามเตย และแบบหุ้ม วิชาชีพระยะสั้น หลักสูตร โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ งานเครื่องเงิน เครื่องทองโบราณเพชรบุรี วิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรวาดภาพ สร้างสรรค์ด้วยสีเพ้นกระจก โครงการวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์ กล่องเครื่องประดับ วิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรการจัดทำบัญชีต้นทุน เพื่ออาชีพงานเครื่องประดับ จากผลการดำเนินงาน ภายใต้ อ.กรอ.ศ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ได้นำองค์ความรู้ งานเครื่องเงินเครื่องทอง มาถ่ายทอดเทคนิคเชิงช่าง ผ่านสื่อร่วมสมัย โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อส่งเสริม ต่อยอด งานช่างทองโบราณ จากภูมิปัญญาองค์ความรู้เชิงช่าง เทคนิคการสร้างสรรค์ ตลอดจนแนวคิดที่บรรพบุรุษได้สั่งสมและอนุรักษ์สืบสานมาจนถึงปัจจุบัน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ด้านศิลปหัตถกรรมชั้นสูง งานสกุลช่าง เครื่องเงินเครื่องทองเพชรบุรี อันมีเอกลักษณ์ ความละเอียดอ่อน ควรค่าแก่การอนุรักษ์ สืบสาน ต่อยอดและพัฒนา ถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านชุดสมรรถนะอาชีพ กลุ่มอาชีพช่างทองไทย เพื่ออนุรักษ์ สืบสาน โดยยึดตามมาตรฐานอาชีพ ช่างเครื่องเงิน เครื่องทองโบราณของไทย เทียบเคียงมาตรฐานสากล ที่มีสมาคมช่างทองไทยให้การรับรอง ซึ่งมีแก่นสาระสำคัญของการเรียนรู้ คือ ขุดเป็น ดูเป็น ออกแบบเป็น ทำเป็น และขายเป็น กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ได้พัฒนาจัดทำชุดสมรรถนะอาชีพ ช่างเครื่องเงิน เครื่องทองเพชรบุรี จากการดำเนินการทบทวน ปรับปรุงมาตรฐานอาชีพ บทบาทหลัก อนุรักษ์ สืบสาน งานเครื่องเงินเครื่องทองเพชรบุรี เพื่อสืบทอด รักษาองค์ความรู้ สร้างเครือข่าย และรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยใหม่ โดยแบ่งเป็น แปด หน่วยการเรียนรู้ ให้มีความครอบคลุม ตั้งแต่ความรู้พื้นฐาน การปฏิบัติงาน ไปจนถึงการผลิตชิ้นงานดังนี้ พี บี ไอ ศูนย์ศูนย์ ความรู้พื้นฐาน เครื่องทองโบราณแห่งเมืองเพชรบุรี ความเป็นมาของช่างเครื่องเงินเครื่องทองเพชรบุรี ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ลักษณะการถ่ายทอดความรู้ ทักษะ ช่างเครื่องเงินเครื่องทองเพชรบุรี ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่มาของลวดลายเครื่องเงินเครื่องทองโบราณแห่งเมืองเพชรบุรี ประเภทของเครื่องประดับ เครื่องเงินเครื่องทอง และประเภทของลวดลาย พี บี ไอ ศูนย์หนึ่ง การเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงาน ระเบียบของสถานที่ปฏิบัติงาน จัดเตรียมวัสดุในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสมถูกต้อง และให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน เก็บรวบรวมเศษวัสดุเหลือใช้ที่มีค่าเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง พี บี ไอ ศูนย์สอง การปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยและถูกหลักอนามัย ปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติสุขอนามัยและความปลอดภัยในสถานประกอบการ ปฏิบัติตามข้อกำหนดตามกฎหมายตลอดเวลาจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม ปฏิบัติตามนโยบายและกระบวนการรักษาความปลอดภัยของหน่วยงาน ปฏิบัติตามคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้วัสดุอย่างปลอดภัย และอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับสถานที่ทำงานและข้อกำหนดทางกฎหมาย พี บี ไอ ศูนย์สาม การเตรียมโลหะ เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ในการรีด ดึง ตัดโลหะ รีด ดึง ตัดโลหะ ตรงตามขนาดของชิ้นงาน ตรวจสอบขนาดของชิ้นงานที่ผ่านการรีด ตัดโลหะตรงตามชิ้นงาน ตรวจสอบข้อบกพร่องของโลหะที่รีด ดึง ตัด พี บี ไอ ศูนย์สี่ การดัดลวด เชื่อมประกอบขึ้นรูปทรง การอ่านแบบงานดัดลวด เชื่อมประกอบขึ้นรูปทรง การเตรียมเครื่องมือ อุปกรณ์ วัสดุและวัสดุสิ้นเปลือง การดัดลวด ทำชิ้นส่วนย่อย การจัดวางชิ้นส่วน การเชื่อมประกอบชิ้นส่วน การแช่กรดทำความสะอาด พี บี ไอ ศูนย์ห้า การประกอบชิ้นส่วน อ่านแบบวิเคราะห์แบบชิ้นงาน จัดลำดับการประกอบชิ้นงาน ตรวจสอบส่วนประกอบของชิ้นงาน เตรียมส่วนประกอบของชิ้นงาน เตรียมวัสดุสิ้นเปลือง อุปกรณ์ เครื่องมือ จัดวางชิ้นส่วนประกอบ เชื่อมประกอบชิ้นงาน ตรวจสอบการเชื่อมประกอบชิ้นงาน ขัดล้าง พี บี ไอ ศูนย์หก การขัด ตกแต่ง เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับการขัด ตกแต่ง กระบวนการขัดเงาและทำความสะอาดชิ้นงาน พี บี ไอ ศูนย์เจ็ด การชุบเคลือบผิว ชุบเคลือบผิวชิ้นงาน ตรวจสอบผิวชิ้นงานที่ผ่านการชุบ ตรวจสอบข้อบกพร่องผิวชิ้นงาน ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ถูกพัฒนาให้มีความเชื่อมโยงกันเป็นลำดับขั้นตอน การอนุรักษ์ รักษาคุณค่า และคงไว้มิให้สูญหาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ภูมิปัญญาดั้งเดิมของงานเครื่องเงิน เครื่องทองเพชรบุรีได้อย่างสมบูรณ์ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ได้พัฒนาจัดทำชุดหน่วยการเรียนรู้ สมรรถนะอาชีพ งานเครื่องเงิน เครื่องทองเพชรบุรี มิใช่เพียงการสร้างหลักสูตรที่ทันสมัย และสอดคล้องกับมาตรฐานสากลเท่านั้น หากยังเป็นการอนุรักษ์ รักษา และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นอันทรงคุณค่า ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้สกุลช่างเครื่องเงินเครื่องทองเพชรบุรี คงอยู่คู่เมืองเพชร พร้อมทั้งเป็นแรงบันดาลใจ ให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมของช่างทองไทย โดยเปิดโอกาสให้นักเรียน นักศึกษา และผู้สนใจ ได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ฝึกฝน ทำซ้ำๆ จนเกิดทักษะ และสืบสานศิลปะหัตถกรรม อันทรงคุณค่านี้ให้ดำรงอยู่สืบไป กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง มุ่งมั่น ตั้งใจผลิต และพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา สมรรถนะสูง ให้มีความทันสมัย และเชื่อมโยงกับมาตรฐานอาชีพ ทั้งในระดับชาติ และระดับสากล